วิธีการรักษาความสัมพันธ์ทำยังไงกับความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยอย่างเงี้ยกับโดม
จริงๆต้องบอกว่าผมโชคดีด้วยครับโชคดีที่ว่าเมทัลเองอ่ะเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดจะคบจริงจังเป็นแฟนเขาชอบคนที่เหมือนอายุเยอะกว่าเขาชอบคนที่เหมือนกับเขาปรึกษาได้และรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ถ้าอายุเยอะกว่าเยอะๆอ่ะผู้ชายพอมีความเป็นผู้ใหญ่มันก็มีความรักความเอ็นดู
อืม
แฟนเราที่มากกว่าแค่แฟนในรุ่นเดียวกันที่จะเหมือนเพื่อนนะครับแต่ของผมไม่ใช่ของผมมันจะเป็นแนวเหมือนกับพี่คนนึงซึ่งสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นแฟนแล้วก็ดูแลกันในกึ่งแบบแฟนที่มีความเป็นน้องอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
มันก็จะดูแลกันแบบเหมือนพี่ดูน้องให้คำปรึกษาเขาก็ชอบในเวนี้เราก็เลยโชคดีว่าเออมันเลยทำให้อย่างน้อยพออีกคนเนี่ยมีความชอบแล้วมันก็ลดช่องว่างระหว่างวัยลงไปในขณะเดียวกันมุมโดมนะครับโดมรู้สึกว่ากลายเป็นว่าเรารู้สึกสดชื่นไม่ได้รู้สึกว่าช่องว่างที่เขาเด็กกว่าเราขนาดนั้นมันทำให้เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะโดมว่ายุคนี้สิบสองปีจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเยอะขนาดนั้นครับใช่น้องๆอย่างสมมติ
อืมอืม ไม่ห่างกันมาก
Gen Z อย่างเงี้ยก็ยังฟังเพลง เก้าสิบ เลยอ่ะ <laughs> มันมันเขาเรียกว่าฐานข้อมูลมันทำให้เราเข้าไปถึงเจเนอเรชันต่างๆได้ง่ายกว่าอย่างยุคก่อนๆเนี่ยอุ้ยถ้าต่างกันสิบกว่าปีนี้บางทีมันคุยคนละเรื่องเลยแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยที่ทำให้หลายอย่างมันก็ยังทันกันอยู่อย่างเงี้ยครับผมว่าเลยไม่มีปัญหาครับ
อืม อืม ไม่ใช่รักกันไม่ได้นะแต่ว่าต้องเหมือนเรียกว่าหาตรงกลางให้สเปซกัน
อืม ใช่ต้องปรับตัวใช่ครับต้องปรับตัวกัน
อืม
อย่างน้องน้องก็ปรับตัวกับผมเหมือนกันเพราะว่าอย่างโดมงานหลักโดมเป็นนักร้องนะครับแล้วก็ร้องเพลงก็กลางคืนซะส่วนใหญ่เวลานอนอย่างน้องเขาอย่างเงี้ยเขาก็นอนเร็วนอนห้าทุ่มนางก็จะหลับแล้วของผมบางทีขึ้นเวทีอะเที่ยงคืนครับ
อืม อืม อืม
กว่าจะกลับบ้านมาตีสามอย่างเงี้ยกลับเข้ามาผมก็จะเงียบที่สุดเลยผมก็จะย่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวแบบวางบางทีล้างหน้าวางกระปุกไอ้ที่ล้างหน้าก็จะวางเบาๆอะไรอย่างเงี้ยสรุปตก <laughs> ดังตื่นดังกว่าเดิม
<laughs> ตื่นเหมือนกันตื่นเหมือนกัน
แต่ความรักก็จะเกิดตรงนี้นะพี่บางทีมันเกินไปบ้างขาดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
มันมีทะเลาะกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ารู้ในใจกันทั้งคู่ว่าเราสองคนลึกๆคืออยู่ในที่ตั้งที่ต้องการให้ทั้งคู่เนี่ย
อ่า
รู้สึกดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้ได้ไงว่าคนเด็กคนเนี้ยคือแบบ หยุดเลยคนนี้เลยไอจีโดมจะมีหลุดมั้งไม่มีเลยอะทุกคน
<laughs> แต่เรื่อง ไอ จี จริงๆแล้วเดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดเขาไม่ได้บังคับผมหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เริ่มจากสาเหตุที่ว่าจะตามเขาคนเดียว
อืมอืมอืม
ตอนแรกโดมตามอยู่เต็มเลยครับ
อืม
แต่ว่าพอหลังๆอ่ะที่เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์เลยเขาเรียกว่า social toxic อ่ะ
อื
อ่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี้ยพอเราเล่นพวกนี้มากๆบางครั้งมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ม อืมอืมอืม
ผมเลยว่าเออจริงๆเราก็ไม่จำเป็นที่เราต้องไปรู้ชีวิตของใครเลย
อืม อืม
ก็รู้แค่เฉพาะคนที่เราอยากรู้ก็พอจริงๆถ้าคุณแม่เล่น
อืม
ไอ จี ผมจะตามแม่ด้วยครับ
อ๋อแม่ไม่เล่น
แม่ไม่เล่นนะผมก็เลยตามน้องคนเดียวแค่นั้นเองใช่แต่คนอื่นนี้ผมก็ไปส่องเอานะพี่
ว้า อ๋อใช้วิธีการส่อง ถ้าโดมได้เจอกับคุณปุ๊เนี่ยซึ่งกำลังมีปัญหาทั้งความสัมพันธ์กับเมียเด็กและปัญหาที่ยุ่งเหยิงอยู่ตอนนี้ทั้งกับคุณจวงจากอะไรใดๆนั่นนะโดมมีอยากให้คำปรึกษาคุณปุ๊ว่ายังไงบ้าง
ผมอยากให้คุณปุ๊ไปบวชครับ ผมเอาจริงๆพี่
เป็นคำตอบที่ไม่ทันไม่คาดคิดเลยว่าแบบว่า
ไม่คิดว่า ว่าคิดว่ามันจะมาอย่างงี้
ฉันนั่งฉันเอาละฉันต้องแบบเอ้าไปบวชทำไมอ่ะ
คือสิ่งที่คุณปุ๊เป็นนะครับคือการยึดติดถือติดเลยนะมันคือไม่ยอมวางเรื่องในอดีตแล้วมันเลยทำให้มันเป็นกระดุมที่มันติดผิดอันนั้นเม็ดแรกอะแล้วมันก็ล้มทั้งกระดานมาหมดเลย
อืม
ผมว่าต้องบวชแล้วล่ะ สักสามเดือนครับคุณปุ๊หนึ่งพรรษา ผมเชื่อว่ารถพระธรรมจะช่วยอะไรจริงๆนะผมผม ผมเคยบวชมาแล้วพี่ทั้งเณรทั้งเณรทั้งพระแล้วผมรู้สึกว่าบางครั้งพอเราไม่มีทางออกอะธรรมะช่วยเราได้
โอเค อ่าอ่า อืม
อย่างน้อยมันทำให้เราคิดว่าเรื่องนี้อย่าหาเหตุผลอะไรอีกเลยบางบางคนนะพอมันยึดติดแบบนี้ปุ๊บก็ทำมันเพราะประชดชีวิตซะเลยในช่วงที่ตัวเองมีโอกาสเพราะปุ๊วันนี้ปุ๊มีโอกาสแล้วนี่ปุ๊รวยปุ๊มีทุกอย่างแล้วปุ๊มีอำนาจแล้วปุ๊ก็ประชดชีวิตมันซะอย่างนั้นเลยทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่สลักเล็กๆอันเดียวที่เราเรื่องมันจบไปสิบปีแล้ว
อืม อืมอืม
แต่ปุ๊ยัง
อืม
อยู่ในใจ
ยังอยู่
ผมฝากละครน้ำผึ้งขมนะครับ สองพันยี่สิบห้า เป็นน้ำผึ้งขมเวอร์ชันล่าสุดฝากคุณปุ๊ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับทางช่องสามครับผม
เราไปบวชกันค่ะทุกคน
สวัสดีครับ เจริญพร
ไม่รู้อะไรดลใจ ไม่รู้ทำไมต้องทำอย่างนั้น